สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนขอมาเนะอยากได้ราคาประมาณ 3,000 กลางๆนะครับผม แล้วก็สามารถใช้ 5G ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจัดมาให้เพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างนะครับผมคัดกรองร้านค้าและอ่านรีวิวร้านค้ามาให้อย่างดีอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ โดยตัวแรกที่นำมาเสนอก็เป็น Oppo A74 5G นะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon 480 5G นะ และ8 รอง256 นะครับ แรมกับรอมนี้จัดมาให้เต็มๆเลยนะ ก็ได้รับการอัปเกรดนะครับจาก Android เวอร์ชัน11 เป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับตัวนี้ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นจอ IPS LCD นะ 6.5 นิ้ว 90 Hz นะครับ โห สเปคนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะครับ ได้ชิปเซ็ต Snapdragon 480 Octa Core เลยนะ กล้องหลัง 3 ตัวนะครับ main หลัก 48 ล้านพิกเซลเลยนะ แล้วก็มีเลนส์ F กับเลนส์ macro ให้อีก 2 ล้านนะครับ กล้องหน้าเซลฟี่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ลากนิ้วแบบนี้นะครับ ลงเพื่อจับหน้าจอนะครับ หรือว่าจะลากขึ้นแบบนี้เพื่อแบ่งหน้าจอก็ได้เช่นกันนะครับ ลากลงหรือว่าจะจับหน้าจอแคปหน้าจอยาวๆแบบนี้ก็ได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกหน้าจอแบบนี้ก็สะดวกนะครับ หรือว่าจะเป็น sidebar ด้านข้างนะครับ ที่เปิดหน้าต่างลอยให้เพื่อนๆใช้งานได้หลายหน้าต่างพร้อมๆกันนะครับ สามารถปรับแต่งได้ด้วยนะว่าจะโปร่งแสงหรือว่าทึบแสงแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ลากมาอย่างนี้นะครับปึ๊บ เราก็เปิดโปรแกรมที่เราต้องการจะเปิดขึ้นมานะ ก็จะเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้นะครับ ยังไม่พอมันสามารถเปิดได้ถึง 2 หน้าต่างเลยครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันสะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะตัวช่วยเหลืออย่างการเล่นเกมแบบนี้เราก็มีให้นะครับผม บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับราคา 3,000 กลางๆได้ 5G ของการถ่ายภาพนะครับ Oppo เขาเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าเลนส์หลักที่ให้มา 48 ล้านพิกเซลเนี่ย ถือว่าคมชัดและสวยงามใช้งานได้จริงนะครับ ยังไม่พอนะครับ กล้องเนี่ยมี Auto HDR ให้อีกต่างหากนะครับ ทำให้เวลาเราถ่ายย้อนแสงไปเนี่ยก็ยังเห็นรายละเอียดของท้องฟ้าอยู่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ตอนเปิดตัวใหม่ๆนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 9,000 นะครับ ตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะ ก็เหลือที่ 3,619 บาทนะครับสำหรับร้านนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะผมเช็ครีวิวให้อีกเช่นเคยนะครับผม จุดพิจารณาของตัวนี้เลยก็คือเขาเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ ส่วนเรื่องหน้าจอเนี่ย refresh rate 90 Hz นะเมื่อกี้ไม่ได้บอกไปถือว่าโอเคถ่ายฟีดได้ไหลลื่นนะครับ ก็ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างนะครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าคัดกรองรีวิวอ่านร้านค้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็น Oppo Reno 4Z 5G ตัวนี้ก็เคยนำเสนอไปนะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยคุ้มค่ามากเลยนะครับ อาจจะเกินงบมานิดนึงนะ แต่ ได้ทุกอย่างมาครบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ว่าในราคา 3,750 บาทเนี่ยเพื่อนๆคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาเลยอยู่ที่หน้าจอนะ เป็น IPS LCD ก็จริงนะครับ ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ แต่ refresh rate ที่ให้มานี่ 120 Hz เลยนะครับ โอ้โห มันเยอะมากๆเลยนะ กับราคาเพียงเท่านี้นะครับ คุ้มค่าสุดๆเลยนะ ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะ Dimensity 800 5G นะครับ พอๆกับ Snapdragon 765G เลยนะ ต้องบอกงี้ว่าชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยเล่นเกมระดับกลางได้แบบสบายๆเลยนะครับ คะแนนห่างกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะครับ กับ Snapdragon 765G โดยจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของเจ้า Oppo Reno4z 5G ตัวนี้นะครับ ก็คือกล้องหน้านะครับ ให้มา 2 ตัวนะ 16 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth 2 ล้านพิกเซลนะครับทำให้เวลาเราถ่ายภาพบุคคลเนี่ยจะตัดขอบได้เนียนมากๆเลยนะครับ โดยกล้องหลังตัวนี้นะครับ ให้มาถึง 4 ตัวนะ เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล เลนส์ depth กับเลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับผม ที่มันเจ๋งสุดๆเลยคือโหมดกลางคืนเขานะครับ ถ่ายนะครับ สว่างกว่าที่ตาเราเห็นอีกนะ วิดีโอเองตัวนี้ก็ถ่ายได้ถึง 4K เลยนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตเขาแรงมากนั่นเองนะครับ พร้อมกันสั่น EIS ให้อีกนะ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ ทำให้เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยมันจะนิ่งนะครับ มือสั่นแค่ไหนก็ยังพอเอาอยู่ อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นชิปเซ็ตระดับกลางนะครับทำให้การเล่นเกมที่ใช้กราฟิกค่อนข้างเยอะเนี่ยพอที่จะเล่นได้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือเกม Genshin Impact นะครับ ค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรมากเลยก็ยังเห็นว่าเล่นได้ลื่นๆและเอาอยู่นะครับ หรือจะเป็นเกมแนว FPS นะครับ เพราะว่าตัวนี้หน้าจอ 120 Hz นะ ก็ทำให้เล่นได้แบบ smooth ลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับ สบายๆเนียนตามากๆเลยนะสำหรับการเล่นเกมแนวยิงเนาะ ก็น่าจะเห็นถึงความคุ้มค่าของ Oppo Reno4z 5G แล้วนะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างนะครับผมก็คัดกรองร้านค้ามาให้อย่างดีเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการนำเสนอมือถือแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆ